สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับผมช่างนงชัยวัฒน์สวิต กันทรวิชัยมหาสารคามนะครับกับสาระดีๆในการแก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางอู่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอู่ทางช่องได้ ทำคลิปสาระดีๆให้ท่านได้รับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ผมได้มาดูแลรถ Vios นะครับ รถคันนี้เป็น Vios เกณฑ์หนึ่งนะครับ อาการก็คือนะครับ เกียร์เปลี่ยนไม่ครบนะครับ รอบของเครื่องยนต์สูงผิดปกตินะครับตอนนี้ผมได้ ใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปแล้วนะครับเราจะทำการตรวจสอบนะครับ อ่านโค้ดนะครับ Throttle Position Sensor นะครับ สวิตช์ A Circuit นะครับผมจะทำการเคลียร์นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ทางลูกค้าได้แจ้งว่านะครับได้ไปซ่อมมาจากอู่อื่นนะครับ เลยมาให้แก้ไขดูอีกทีหนึ่งครับ ในกรณีนี้นะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับถ้าเคลียร์ไม่ออกก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ เกิดการชำรุดเสียนะครับหรือสายไฟขาดนะครับ เรามาดูไปด้วยกันนะครับ ครับผมนะครับตอนนี้ เราได้เจอปัญหาแล้วนะครับ ก็คือนะครับ เซน throttle sensor นะครับ throttle position sensor เสียบไม่เข้าไม่แน่นนะครับทำให้ ไม่รู้จักตำแหน่งของปีกผีเสื้อนะครับว่าเปิดมาเปิดน้อยเพียงใดนะครับ หลังจากที่ผมเสียบแล้วนะครับ แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงกิฟลงล็อกแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบด้วยกันนะครับว่าจะ หายไหมนะครับอาการเกียร์เปลี่ยนไม่ครบสี่เกียร์นะครับรอบเครื่องยนต์สูงนะครับ เรามาดูไปด้วยกันครับ เอานะครับตอนนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เอส ที หนึ่ง สองนะครับ สามนะครับ เหลือหนึ่งเกียร์นะครับ ครบสี่เกียร์นะครับตอนนี้ สี่ ที เอช นะครับ โอเคนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เจอปัญหานี้อยู่ก็ลองทำตามคลิปที่ผมลงให้ดูนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม